พวกเราที่เป็นนิสิตสาขาวรรณกรรมเด็กนี่เป็นผู้ที่มีความสามารถมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาให้เราภูมิใจได้ทำให้เราได้เสนอสิ่งที่เรามีอยู่ในใจและอยากจะถ่ายทอดให้คนอื่นแล้วผมคิดว่าก็เป็นที่ยอมรับในวงที่กว้างขึ้น สำหรับคนอื่นๆนะครับผมคิดว่าผลงานทุกชิ้น คุณค่าของมันรางวัลของมันคือการที่เราได้ผลิตผลงานออกมานะครับ เวลาคนหลายคนบอกอยากเป็นนักเขียนอยากทำอะไรสิ่งสำคัญที่สุดก็คือขอให้ลงมือทำขอให้กล้าทำขอให้นำเสนอในสิ่งที่เรามีอยู่ในใจสิ่งอยากนำเสนอออกมาให้ดีที่สุดผมคิดนั่นเป็นรางวัลที่ดีที่สุด แล้วก็คนยังไม่ได้รางวัลวันนี้ก็อย่าน้อยใจนะครับเพราะยังมีรางวัลอื่นรออยู่เดี๋ยวจะมีการโหวตรางวัลอีกนะฮะ ปกติเราพูดกันว่ารางวัลแต่ละชิ้นก็เป็นการตัดสินของกรรมการชุดใดชุดหนึ่งนะครับจะเห็นได้นะครับว่าคณะคณาจารย์ได้เลือกรางวัลดีเด่นขึ้นมาสามรางวัลแต่นักเรียนบอกว่าความเห็นไม่ตรงกันเลยเพราะฉะนั้นยอดนิยมก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นเพราะฉะนั้นคนอื่นที่ยังไม่อยู่ในสี่คนนี้พวกหนูยังมีความหวังนะครับเดี๋ยวยังมีการหยอดรางวัลกันอีกเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีคนได้รางวัลขึ้นอีกอย่างที่บอกไว้นะครับว่ารางวัลที่เราได้อยู่แล้วก็คือการผลิตผลงานชิ้นนี้ออกมาและนำเสนอแก่ทุกคนขอบคุณครับ
ขอบคุณลุงหมีนะคะ ครูหญิงลืมบอกไปค่ะ นอกจากใบประกาศแล้วเนี่ยรางวัลสารนิพนธ์ที่ลุงหมีมอบให้สาขา หนึ่งหมื่น บาทมีการเกลี่ยนะคะ ให้เท่าเท่ากันทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนได้รับเงินสนับสนุนการทำสารนิพนธ์คนละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ จะจะผิดจากสัญญาไว้เล็กน้อยว่าใครจะได้มากกว่ากันเพราะว่าปีนี้มีรางวัลเยอะเลยต้องเกลี่ยให้ยุติธรรมนะคะ ครูรักทุกคนเท่ากันนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอีกรางวัลหนึ่งซึ่งครูเกิกนะคะ ตั้งขึ้นมาเพื่อร่วมเล่นสนุกด้วยเพราะว่าลุงหมีปุ๊เริ่มมาเจ็ดปีแล้วใช่ไหมคะสามทหารเสือเขาไม่ยอมแพ้ค่ะ ลุงเกิกเรียนเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณขอบคุณมาก ไม่ทันคิดว่าจะถึงคิวผมแล้วแท้ที่จริงต้องเป็นอาจารย์ปีดาก่อน ดังนั้นก็ต้องขอบคุณเจ้าของที่คือท่านผอ ที เค Park ท่านรองคณบดีท่านหัวหน้าภาคของผม แล้วก็หัวหน้าสาขาของอาจารย์เกิก ในฐานะที่อาจารย์เกิกเป็นลูกภาค ก็คิดว่าทำงานที่นี่มา ตั้งแต่หลักสูตรของวรรณกรรมสำหรับเด็กเนี่ยตอนนี้ขอยังไม่พูดถึงรางวัลนะครับขอเกริ่นบ้าง ผมอยู่ตั้งแต่หลักสูตรนั้นยังเป็นจินตนาการของท่านอาจารย์สมบูรณ์สิงห์มานันท์ ซึ่งผมได้เรียนกับอาจารย์สมบูรณ์ในวิชาวรรณกรรมสำหรับเด็กแล้วผมเรียนวิชาเดียวชีวิตผม มีแรงบันดาลใจจากวิชาเดียวนะครับ คนที่เรียนสี่ปีต้องตามให้ทัน เพราะว่าตอนนี้วรรณกรรมเด็กมีทั้งหมดสิบเจ็ดรุ่น แต่คนที่เป็น inspire สำหรับอาจารย์เกิกนั่งอยู่นี่ก็คืออาจารย์ปรีดาปัญญาจันทร์ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าถ้าพูดถึงสาขาวรรณกรรมสำหรับเด็กอาจารย์เกิดก็ต้องยกผลประโยชน์ให้ท่านอาจารย์สมบูรณ์สิงห์มานันท์และตอนที่ผมมาอยู่นั้นหลักสูตรยังเป็นกระดาษแล้วผมก็เป็นครูกลุ่มแรกที่มีอาจารย์เกริกยุ้นพันธ์อาจารย์สมบูรณ์สิงห์มานันท์และอาจารย์จินดาจำเริญ หลังจากนั้นมาก็จะมีอาจารย์รบินทร์ณถลาง คุณครูหญิงอาจารย์อัชราประดิษฐ์ แล้วก็ปกุลตามมาแล้วก็ถึงค่อยมีอาอาจารย์ธัญญาอาจารย์ ยศยาไอศิริตามมาแล้วก็ยังจะน่าจะมีลูกศิษย์ของเราที่จบวรรณกรรมสำหรับเด็กตามมาอีกเพราะคิดว่าน่าจะเป็นพวกรุ่นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นอยากให้มีลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นซึ่งพวกผมน่าจะเป็นลูกไม้ไกลต้นแล้วนะเพราะไปไกลแล้ว กระเป๋าใบนี้ผมมาเช้าเพราะว่าผมไปรับคณะที่เป็นนักวิชาการจะทำพิพิธภัณฑ์ที่ทะเลน้อย ที่พัทลุงแล้วก็เอากระเป๋าใบนี้ให้ผมเมื่อเช้านี้ผมก็เลยเอามาใช้เลยอวดซะเลย อาจารย์ปีดาเชิญคนที่ได้รางวัลให้อาจารย์ปีดาเป็นคนดึงขึ้นมา
ครับ ไม่ให้พูดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยพูด
<laughs> อ๋อเหรอ
ให้รางวัลแล้วค่อยพูด
แบบล้นล้นกันมานี่นึกว่ามืออาชีพทำนึกว่าเขาไปเอามาจากร้านหนังสือมามาโชว์มาแสดงครับของใครครับนี่ไม่ได้ใส่แว่นซะด้วย <laughs> อาจารย์เกลิก
เอาทางนู้นประกาศสินี่ของใคร
อ่าของใคร รู้ไหมของเพื่อนเรารู้ว่าประกาศผิดๆไปอย่างนั้น
ครับนี่คือ
ค่ะ
อ๋อ
ของ
ชื่อเรื่อง Missing Tempo ของวีริยาการจโนภาสค่ะ
อ๋อครับครับผม
ครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ เอ่อรบกวนยืนข้างหน้านิดนึงนะคะตรงจุดอ่าจะได้ไฟลงถ่ายรูปสวยๆ
ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะ
อาจารย์บอกอาจารย์เกิกบอกพูดได้แล้วนะครับอาจารย์เกิกก็ให้โจทย์ไปว่าสามทหารเสือจริงๆแล้วสามทหารเสือนี่ก็เป็นคนอื่นเขาตั้งให้เราไม่ได้รวมตัวกันเพื่อก่อม็อบอะไรทั้งสิ้นนะครับ คุณโนจาก Mother and Care ก็ไปสัมภาษณ์เราสามคน คือผมแล้วก็อาจารย์เกริกแล้วก็อาจารย์ชีวันก็ถือว่าสามคนนี้น่าจะเป็น คนที่ยึดอาชีพนี้ คนแรกๆของเมืองไทยนะครับก็ตัวผมไปไหนก็ประกาศได้เลยว่าผมเป็นคนแรกของเมืองไทยที่ยึดอาชีพเขียนภาพประกอบแล้วก็แต่งนิทาน ผมเคยบอกอย่างนี้กับคนที่มีอาชีพเป็นหมอนะครับเขาก็มองผมแต่หัวจดเท้าว่า อยู่ได้เหรอ แล้วผมก็อยู่มาจนอายุห้าสิบสี่ผมก็ไม่เห็นเสียหายอะไรนักหนาใช่ไหมแล้วก็ที่ที่ผมภูมิใจมากกว่านั้นคือความเป็นครูอนุบาลของผมนะครับแล้วก็มีผลผลิตอยู่ตรงนี้ด้วยครับหนูดีอาจารย์หนูดีผมเรียกอาจารย์หนูดีนะครับ อันนี้สอนมาตั้งแต่อนุบาลนะครับแล้วก็พอมานั่งนั่งฟังแล้วก็นั่งดู ผลงานของลูกศิษย์รุ่นนี้รุ่นรุ่นนี้ผมรู้สึกเจอแค่ครั้งเดียวใช่ไหมครับเจอครั้งเดียวนะครับ ก็เกิดความดีใจขึ้นมาว่า ใครว่าเด็กไทยไม่มีจินตนาการ นะครับ สาขาวรรณกรรมสำหรับเด็กน่าจะภูมิใจตรงที่ว่าจินตนาการที่เกิดขึ้นในวัยอนุบาล ครูอนุบาลไม่ใช่ครูปรีดาคนเดียวนะครับครูอนุบาลทั้งประเทศเนี่ยได้ปลูกฝังเด็กเหล่านี้ไว้แล้วก็พอมาถึงช่วงอุดมศึกษาสาขาวรรณกรรมเด็กก็เอา ตะกอนของเด็กเหล่านี้กลั่นกรองออกมาเป็นอย่างนี้ ต้องภูมิใจพร้อมกันต้องภูมิใจด้วยกันนะครับแล้วก็ผลงานที่ผมให้ไปนี่นะครับอาจารย์เกิดก็ให้โจทย์ไปคร่าวๆว่าอยากได้ฝีมือของครูปรีดาเพื่อให้เด็กๆดีใจแล้วไปติดที่บ้านด้วย ผมก็คิดอยู่ตั้งนานว่าจะทำอะไรดี ผมก็นึกถึงว่านสี่ทิศผมว่าลูกๆเราเนี่ยลูกศิษย์ของเราเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนคนที่เป็นไปสี่ทิศไม่ใช่แค่สามทหารเสือนะเป็นสี่ทหารเสือไปเลยแต่ที่ว่าแค่สองสองทิศสองดอกนั่นแล้วอีกสองดอกยังไม่ยังไม่บานเลยนะครับหนูมาโชว์ให้ชัดๆนิดหนึ่งคนดูเขาจะได้ดูภาพประกอบด้วย <laughs> เห็นถ่ายรูปแล้วดูซ่าเหลือเกินแต่เดินแล้วแกว่งแขนพร้อมกับขาเลยนะคนนี้ เกินซะไม่มีนะครับแล้วก็มีสไตล์ของผมคือมีเด็กๆปีนตามกระถางนะฮะแล้วก็ที่บอกว่ามีอีกสองดอกที่ยังตูมและกำลังจะบานเนี่ยไม่มีปริศนาธรรมอะไรทั้งสิ้นครับ เพราะที่บ้านผมมันมีแค่นี้เองจริง <laughs> อย่าไปตีความให้ลึกซึ้งนะครับอขอบคุณมากครับนะครับผมก็อยากจะฝากอาจารย์ครูบาอาจารย์ในระดับอุดมศึกษาทุกท่านนะครับว่า ผมจะปลูกฝังจินตนาการในเด็กอนุบาลต่อไปแล้วก็รับลูกผมต่อไปกันแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ปรีดามากเลยนะคะ
ผมผมไม่ต้องรอให้เชิญแล้วนะต่อไปนี้ก็เป็นรางวัลของ ครูชีวันวิสาสะขอผมของผมขอเป็นรางวัลสุดที่หลังสามคนที่อาจารย์บิดาบอกว่าคุณสวงมนต์สิทธิสมานตั้งให้พวกเราเป็นสามทหารเสือ เราก็เลยต้องเป็นโดยอัตโนมัติแต่จะเป็นอีกเสือหนึ่งที่เป็นเสือตัวแทนที่นี้เป็นเสือผู้หญิงงั้นเชิญอาจารย์นภินทรครับ แต่คงไม่ใช่เสือสมิงนะ ไม่เสียไม่เสีย เดี๋ยวคนที่จะได้รางวัลขออาจารย์นภินทร โอ้นี่เหมือน
เรื่องบันทึกบิ๊กเบิ้มของสุรัตน์คณเศรษฐ์ค่ะ
งั้นต้องเติมนะฮะอาจารย์ชีวันเขาเป็นคนที่โด่งดังจากเรื่องอีเล้งเค้งโค้งเขาก็เลยตั้งรางวัลอีเล้งเค้งโค้งของเขาขึ้นมาแล้วก็วาดให้ผม เมื่อผมไปนั่งเฝ้าเขาทำแป๊บเดียวแล้วก็บอกว่าไปบอกด้วยนะว่าเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่ามาก ส่วนอาจารย์ชีวันตอนนี้ไปอยู่ที่ไร่ปลูกรักทำกิจกรรมกับเด็กทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ อาจารย์ชีวันทำงานจริงจัง เหมือนกับเป็นผลพวงที่เห็นอาจารย์บิดาทำงานหนัก ก็เลยทำต่อมา ทีนี้มาถึงรางวัลอาจารย์เกิดแล้วนะ มีสองรางวัล เพราะว่าเมื่อกี้ก็ก็ทำให้สองรางวัลและสี่รางวัลใช่ไหมสามทหารเสือ ดังนั้นอาจารย์ลิพินทร์ <coughs> มาเพิ่ม ผมก็คิดว่าน่าจะมีสี่รางวัลเหมือนกัน และอีกรางวัลหนึ่งติดไว้แล้วไปรับกับผมที่มหาวิทยาลัย แต่ผมก็ถืองานของเขาออก